สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องรวิวรอีกครั้งนะคะ วันนี้รวิวรมาพร้อมกับนิยายเสียงเรื่อง ตื่นมาอีกทีก็มีสามีแล้ว เรื่องราวของอนิงที่ต้องสลับกันใช้ร่างกับฝาแฝด แต่อยู่มาวันหนึ่งเขาก็ได้หลับไหลไปถึงสามปี พอตื่นมาอีกทีก็พบว่าฝาแฝดของตนได้จากไปแล้ว แต่นั้นยังไม่น่าตกใจเท่ากับพอตื่นมาปุ๊บ ก็ดันมีสามีปั๊บ เรื่องราวสุดอลวนนี้จะดำเนินไปอย่างไร ติดตามต่อได้ในเรื่องค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฟังกัน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องของรวิวรไว้ ทั้งทาง YouTube และ TikTok เพื่อที่จะได้ไม่พลาดอัปเดตใหม่ๆด้วยนะคะ
บทที่สองหยางหนิงนิ่งคิด สามปีที่เขานอนหลับอาอิงทำอะไรเอาไว้บ้าง ทำไมจึงไม่ได้บอกกล่าวกับเขาในความฝันเลย และทำไมจะต้องแขวนคอตายด้วย เด็กหนุ่มหลับตาทำใจให้สงบเพื่อค้นหาอาอิง แต่ทว่าค้นหาอย่างไรก็ไม่พบ อาอิงหายไป อาอิงไม่ได้อยู่ในร่างนี้แล้ว หยางหนิงลืมตามองอามู่ อามู่ ตลอดเวลาสามปีมานี้อาอิงทำอะไรบ้าง คุณชาย สามปีมานี้คุณชายอิงไม่ได้ปรากฏเลย และคุณชายก็บอกกับทุกคนว่าคุณชายอิงไม่อยู่แล้ว อามู่เอ่ยด้วยสีหน้าประหลาดใจ ก่อนจะกล่าวต่อว่าคุณชายเบาจะขออนุญาตออกไปบอกข่าวคุณชายฟื้นแล้ว ให้ทุกคนรู้ก่อนนะขอรับ อย่าเพิ่ง หยางหนิงห้าม เจ้าช่วยเล่าเรื่องสามปีนี้ให้ข้ารู้ก่อน อามู่มีสีหน้าลำบากใจ ท่านรู้อยู่แล้ว จะรู้ไปอีกทำไมอ่ะขอรับ เอาเถอะน่า ข้าบอกให้เจ้าเล่า เจ้าก็เล่ามาเหอะ ขอรับ อามู่ลอบถอนหายใจ ก่อนจะเล่าว่า เมื่อสามปีก่อนคุณชายพาเด็กน้อยคนหนึ่งกลับมาที่บ้าน บอกกับฟูเหรินใหญ่ว่าจะรับไว้เป็นเด็กรับใช้ส่วนตัว และให้จัดที่หลับที่นอนให้เด็กน้อยคนนั้นอยู่ในห้องนอนด้วย ข้าจำได้ เด็กน้อยคนนั้นชื่อเสี่ยวชิง แต่พอวันรุ่งขึ้น คุณชายก็ขับไล่เด็กออกไปนอกห้องแต่เช้า บอกว่าไม่ชอบเด็ก หยางหนิงนึกได้ คืนนั้นเขานอนแล้ว มาตื่นเอาตอนนี้เลย ดังนั้นคนที่ขับไล่เสี่ยวชิงออกจากห้องนอนก็คือหยางอิง แต่ทำไมอาอิงจึงไม่บอกว่าเป็นเขา ทว่ากลับแอบอ้างเป็นหยางหนิง วันนั้นมีจอมยุทธคนหนึ่งมาหาคุณชายด้วยขอรับ อะ หยางหนิงอุทานก่อนกล่าวเสริมว่า เขาตัวสูงสูงท่าทางไม่น่าคบใช่หรือไม่ ทำไมคุณชายถึงได้ว่าท่านเขยเช่นนี้ ในเมื่อคุณชายชอบเขามาก พยายามเอาอกเอาใจเขาทุกอย่าง ถึงกับขอร้องให้เขาพักอยู่ที่นี่ และสุดท้ายก็ขอร้องนายท่านให้บังคับเขาแต่งงานกับคุณชาย ข้าแต่งงานกับเขาเหรอ หยางหนิงแทบจะหาเสียงตัวเองไม่เจอ ข้าไม่ใช่แต่งงานกับสาวน้อย หน้าตาจิ้มลิ้มน่ารัก กิริยามารยาทเรียบร้อยนุ่มนวลหรอกเหรอ คุณชาย บอกออกจากปากเองว่ารักเขามากขอรับ หากไม่ได้แต่งกับเขาคุณชายจะไม่ยอมแต่งกับผู้ใดเด็ดขาด อามู่เอ่ยอย่างจนใจ นายท่านจึงต้องออกปากขอร้องเขาขอรับ หยางหนิงเม้มปากแน่น ก่อนจะกล่าวว่า แล้วท่านพ่อก็ยอมรับสะใภ้บุรุษเหรอ หาไม่ได้ขอรับ อามู่ตอบ หยางหนิงกำลังจะดีใจแล้วเชียว ทว่าประโยคต่อมาของอามู่ทำให้เขาเหมือนถูกสาดด้วยน้ำเย็นเฉียบในฤดูหนาว คุณชายเป็นภรรยา ส่วนท่านหลิงหัวเป็นสามีขอรับ นี่มันเรื่องบ้าบอคอแตกอะไรอ่ะ เขานอนหลับไปแค่แป๊บเดียว ตื่นมาอีกทีก็มีสามีแล้ว ไม่ได้ ข้าจะไปหาท่านแม่ ขอให้ท่านแม่ช่วยระงับเรื่องนี้ คุณชาย อามู่เรียกเสียงอ่อนล้า ผู้เหรินใหญ่เสียไปได้สองปีกว่าแล้วขอรับ อะไรนะ หยางหนิงตะโกนก้อง รู้สึกเหมือนถูกฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาที่กลางศีรษะ ในขณะที่หยางหนิงส่งเสียงร้องไห้ ดังโฮโฮ หยางทงก็ผลักประตูห้องเข้ามา มีหลิงหัวติดตามเข้ามาด้วยอีกคน อาหนิง ร้องไห้ทำไม หยางทงถามบุตรชายคนเล็ก ท่านแม่ตายแล้ว หยางทงหรือ นายท่านหยางบิดาของหยางหนิง ที่ร้องไห้เป็นเด็กๆ แล้วนึกถึงคำพูดของต้าซือจินคง ประสกน้อยหยางอิง มาหาอาตมาเมื่อสามปีที่แล้ว ขอร้องให้อาตมาทำให้ประสกน้อยหยางหนิงนอนหลับ ไม่ตื่นขึ้นมาครอบครองร่างสักหลายปี อาตมาบอกประสกน้อยหยางอิงว่า การทำเช่นนั้นจะมีผลเสียเกิดขึ้นตามมาในภายหลัง แต่ประสกน้อยหยางอิงยังคงยืนกรานว่าต้องการจะทำให้ได้ ต้าซือทำตามความต้องการของอาอิงหรือไม่ขอรับ หยางทงถามพระภิกษุผู้เป็นเจ้าอาวาสวัดชิงหลิน ในตอนแรกอาตมาคิดจะปฏิเสธ แต่ประสกน้อยหยางอิงเอามีดจี้คอตัวเอง และกล่าวว่าถ้าอาตมาไม่ทำตามที่เขาต้องการ เขาจะฆ่าตัวตาย อาตมาทักท้วงเขาว่า เขาทำเช่นนั้นจะเป็นบาปยิ่งนัก ยิ่งในร่างนั้นมีประสกน้อยหยางหนิงอยู่ด้วย เท่ากับเขาว่าได้ฆ่าคนตายทีเดียวสองคน แต่เขายังคงยืนกราน อาตมาจึงใช้วิชาทำนาย พบว่าดวงชะตาของประสกน้อยหยางหนิงมิสู้ดีนัก ในขณะเดียวกัน ดวงชะตาของประสกน้อยหยางอิงกำลังเข้มแข็ง ตาสื่อ เด็กทั้งสองเกิดมาพร้อมกัน ทำไมดวงชะตาจึงแตกต่างกันนักล่ะขอรับ หยางทงถามอย่างสงสัย หลิงหัว จอมยุทธหนุ่มร่างสูง อกผายไหล่ผึ่งกล้ามเนื้อแน่น หน้าตาหล่อเหลาคมคาย ที่หยางทงได้เล่าเรื่องราวของเด็กหนุ่มสองวิญญาณให้ฟัง และชวนมาหาต้าซือซินคงด้วยกัน เพราะว่าเด็กหนุ่มแขวนคอตาย แต่ยังเหลือลมหายใจ ทว่าช่วยอย่างไรก็ไม่ฟื้น ชายหนุ่มก็รู้สึกแปลกใจอยู่เหมือนกัน ทว่าไม่เอ่ยปากว่ากล่าวอะไร เพียงแค่คอยรับฟังเท่านั้น ประสกหยาง คนเราแม้เกิดพร้อมกัน แต่ชะตาฟ้าลิขิตไม่เหมือนกัน ยิ่งอุปนิสัยใจคอ และการกระทำที่แตกต่างกัน ยิ่งทำให้ชะตาชีวิตต่างกัน และเป็นเพราะประสกน้อยหยางหนิงทำความดีเอาไว้ ประการหนึ่ง ก่อนจะนอนหลับ จึงทำให้เขาไม่ได้ตกตายพร้อมกันกับประสกน้อยหยางอิง ต้าซือซินคงกล่าวเสียงเนิบๆ อาหนิงทำความดีเอาไว้หรือ หยางทงสีหน้างุนงง หลิงหัวนึกเอะใจ เขาพบหยางหนิงครั้งแรกที่ตลาด เด็กชายกำลังต่อสู้กับอันธพาลวัยรุ่นคนหนึ่งที่ตัวโตกว่าตน เพื่อปกป้องเด็กน้อยวัยห้าขวบคนหนึ่ง หยางหนิงคนนั้นสู้ชนิดกัดไม่ปล่อย ต้องเน้นว่ากัดไม่ปล่อยจริงๆ เพราะเด็กชายกระโดดขี่หลังคู่ต่อสู้ และกัดหูอีกฝ่ายชนิดจมเขี้ยว อันธพาลวัยฉกรรจ์อีกคนได้ฟาดไม้พลองในมือใส่กลางหลังของเด็กชายเต็มแรง ซึ่งอาจจะทำให้เด็กชายบาดเจ็บได้ หลิงหัวจึงปราดเข้าไปใช้หมัดชกไม้พลอง ทำให้ไม้พลองหักสะบั้น อันธพาลวัยฉกรรจ์ที่ฟาดไม้พลองเห็นอีกฝ่ายมีฝีมือ ก็รีบวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว เขาจึงเข้าไปหิ้วหลังคอเสื้อหยางหนิง พลางตวาดว่า พอได้แล้ว แต่หยางหนิงยังคงกัดไม่ปล่อย เขาจึงใช้อีกมือฟาดก้นเด็กชายไปทีหนึ่ง อ้า หยางหนิงร้องลั่น ทำให้ปากที่กัดหูของอันธพาลวัยรุ่นคลายออก ชายหนุ่มกระชากร่างเด็กชายที่ขี่หลังคู่ต่อสู้อยู่ออกมา อันธพาลวัยรุ่นพอได้รับอิสระก็รีบเพ่นแนบเพราะเห็นลูกพี่เพ่นหนีไปก่อนแล้ว จะตีก้นข้าทำไม หยางหนิงแผ่เสียงทั้งที่ถูกหิ้วหลังคอเสื้ออยู่ จนเท้าลอยเหนือพื้นถนน หยาดน้ำปริ่มปริ่มหน่วยตาสวย เพราะเจ็บก้นที่ถูกฟาด ข้าเป็นลูกผู้ชาย ที่ยืนหยัดท้าฟ้าดินนะ หลิงหัวมองบน <laughs> ลูกผู้ชายตัวเท่าลูกแมว ดูจากการแต่งกายของเจ้าก็น่าจะเป็นลูกผู้ดีมีตระกูล แต่เที่ยวมาต่อยตีกัดหูอันธพาลข้างถนน ระวังเหอะ ข้าจะไปบ้านเจ้า ไปฟ้องบิดามารดาของเจ้า ปล่อย หยางหนิงตะโกนอย่างโมโหจนแก้มป่อง หลิงหัวจึงปล่อยร่างเล็กลงยืนบนพื้น พอเท้าแตะพื้นหยางหนิงก็สะบัดตัวเพื่อให้หลุดจากมืออีกฝ่ายแล้วเดินตรงไปยังเด็กน้อยคนหนึ่งที่แต่งกายมอซอ ซุกตัวที่สั่นเทาอยู่ซอกกำแพง ออกมาเจ้าหนู หยางหนิงกล่าวกับเด็กน้อย เด็กชายตัวน้อยวัยเพียงห้าขวบทำตามที่หยางหนิงสั่ง ไปอยู่กับข้าที่บ้านเอามา เด็กชายถามพลางเอามือถูก้นที่ยังเจ็บเพราะถูกฟาดอยู่ เด็กน้อยพยักหน้า หยางหนิงจึงจูงมือเด็กน้อยเดินผ่านหลิงหัวไป พร้อมกับคำอาฆาตมาตร้าย แก้แค้นสิบปียังไม่สาย คอยดูข้าจะฟาดก้นเจ้าคืนให้จงได้ แล้วข้าจะคอยดู หลิงหัวเอ่ยพลางหัวเราะขันในใจ รู้สึกถูกชะตาเด็กชายคนนี้ขึ้นมา แต่พอเขาไปยังคฤหาสน์ตระกูลหยางตามคำเชิญของหัวหน้าตระกูลหยางทง ในวันรุ่งขึ้น กลับพบกับหยางหนิงที่มีอะไรบางอย่างแปลกไป ทว่าแปลกอย่างไรหรือแปลกตรงไหนเขากลับบอกไม่ถูก มาฟังคำเฉลยของท่านเจ้าอาวาสซินคงจึงได้เข้าใจ หยางหนิงที่เขาพบครั้งแรก ซึ่งเสี่ยงชีวิตปกป้องเด็กชายวัยห้าขวบนั้นคือหยางหนิง ส่วนคนที่เขาพบที่คฤหาสน์ตระกูลหยางนั้นคือหยางอิง และหยางอิงคอยเอาอกเอาใจเขาเพราะหลงรักเขาไม่ใช่หยางหนิง หยางอิงพยายามขอร้องบิดาให้เจรจากับเขาให้เขาแต่งงานด้วย พอหลิงหัวปฏิเสธ หยางอิงก็ขู่จะฆ่าตัวตาย แต่บังเอิญจดหมายที่หยางอิงใช้ให้บ่าวนำมาให้หลิงหัวนั้น คลาดกับชายหนุ่มเนื่องเพราะเขาออกไปทำธุระที่นอกเมืองแล้วกลับดึกมาก กว่าจดหมายจะถึงมือเขานั้น หยางอิงได้แขวนคอไปครู่ใหญ่แล้ว ทำให้หยางอิง จากแค่ขู่กลายเป็นตายจริง ส่วนหยางหนิงนั้นยังคงหลับสนิทอยู่ในร่าง
นิยายเรื่องนี้จะลงฟรีให้ฟังจนจบ และเมื่อจบแล้วจะทยอยลบคลิปออก หากคุณผู้ฟังท่านใดต้องการฟังฉบับเต็ม สามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ เมบ มาร์เก็ต นะคะ